โอ้ สกปรกมากเลย เอ้า One Day Walk วิชาวันนี้นะคะชาจะพามาทำความสะอาดช็อปล้างรถหยอดเหรียญนะคะ Big Cleaning Day วันนี้นะคะชาก็มาที่ช็อปล้างรถหยอดเหรียญซึ่งเป็นหนึ่งในสาขาของ Catcarwash นะคะ แต่ยังไม่บอกว่าที่ไหน เพราะว่ามันยังไม่สะอาดนะคะ ตกมาตรฐาน เดี๋ยววันนี้เราจะมา Big Cleaning มันกันค่ะ ไปกันเลย step แรกเนี่ยคือเราจะฉีดล้างพื้นไปก่อน ขาวโพลนทั้งช็อปเลย โฟม Catcarwash เนี่ยล้างได้ทุกอย่างเห็นไหมคะ เหงื่อเข้าตา ต้องบอกว่าจริงๆช็อปล้างรถหยอดเหรียญนะคะ เราอาจจะไม่ต้องจำเป็นจะต้องมาดูแลเองก็ได้นะคะ เราสามารถจ้างคนดูแลได้เนาะแต่ถ้าใครเป็นเจ้าของกิจการที่บอกว่าฉันมีเวลาพอ แล้วก็ฉันเนี่ยใส่ใจในช็อปมากๆ ก็อาจจะดูแลเองได้นะคะ วันนี้เราจะพามา QC checklist กันค่ะว่า ในการที่เรามาดูแลช็อปใน1วันเนี่ยเราต้องดูในส่วนไหนบ้างนะคะ เริ่มต้นก่อนเลย นี่อันดับแรกเราต้องหยอดเงินดูก่อนค่ะ หยอดเงินไม่ว่าจะเป็นเหรียญแบงค์ QR code นะคะ เพื่อที่จะดูว่าเอ้ยระบบเราเนี่ยยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมนะ อย่างวันนี้ชาก็จะใส่เป็น QR code นะคะ ทดสอบระบบ โอเค ขึ้นตัวเลขนะคะ แสดงว่าระบบรับเงินเนี่ยชาไม่มีปัญหาทั้งเครื่องที่ 1 และก็เครื่องที่ 2 นะคะ ทีนี้ปุ๊บเราก็ต้องมา test ระบบแตกต่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฉีดน้ำฉีดโฟมเป่าลมน้ำประปา แล้ววันนี้พอเข้ามาที่ช็อปใช่ไหมคะ สิ่งที่เห็นนี่ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นพื้นแล้วก็ผ้าม่านนะคะสกปรกมากเลย เพราะฉะนั้นเราจะ Big Cleaning กันค่ะ แต่วันนี้นะคะในเมื่อเรามาจากการทำงานอื่นเนาะแล้ววันนี้นะคะชามีหา YouTube ที่อื่นมาเนาะแล้วเรามาเข้ามาที่ช็อปแบบนี้ มันอาจจะไม่เหมาะสมนะคะ ถ้าเราจะใส่ชุดนี้มา Big Cleaning เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะคะปิ้ง โอเค โอ้แต่ว่ามันก็ยังเหมือนมันยังไม่ครบเนาะเพราะเรามีเอี้ยมแล้วเฮ้ยเราขาดถุงมืองั้นขอถุงมือนะคะ แบบแปลงร่างแบบเซเลอร์มูนโอเคค่ะ เมื่อเราพร้อมกันแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำความสะอาดเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มจากการฉีดน้ำก่อนเลย พื้นเราสกปรกมากนะคะ หัวเราปรับได้เนาะ แต่วันนี้เราจะใช้เป็นหัวฟูๆนี่แหละ นะถ้าตรงไหนแบบมีคราบสกปรกมากเราก็สามารถฉีดล้างได้ ชาจะฉีดล้าง2 step นะคะ step แรกเนี่ยคือเราจะฉีดล้างพื้นไปก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมาฉีดโฟมแล้วก็มาขัดนะคะ โอเค หลังจากที่เราฉีดน้ำที่พื้นจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาฉีดโฟม แต่ทีนี้เราแอบเห็นว่าม่านมันก็สกปรกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะล้างม่านด้วย นี่แล้วเราก็มาใช้โฟมนะคะ เราก็สามารถที่จะดึงเท่าที่เราต้องการได้เลย สมมติว่าเราต้องการเท่านี้ เราก็กดปุ่มนะคะ ช็อปด้านที่1นะคะ หลังจากที่เราฉีดโฟมเสร็จแล้ว เราก็ปล่อยมันทิ้งไว้ก่อน เราก็ไปทำด้านที่2หลังจากที่เราเติมเงินแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มด้านที่2กัน step เดิมนะคะ ฉีดน้ำก่อน เหมือนเล่นหิมะไหมคะ ขาวโพลนทั้ง shop เลย เนี่ยแหละค่ะ เราก็มีคลีนนิ่งมันเนาะ ทีนี้เราก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่แป๊บหนึ่งนะคะทำให้โฟมทำหน้าที่นิดนึง รอเวลาหน่อยนึง ในระหว่างที่รอนะคะ เราก็จะหาอะไรที่สกปรกเช็ดทำความสะอาด นี่ค่ะ เราก็จะกดน้ำประปามานิดนึง เราก็จะมาทำความสะอาดแถวหน้าตู้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเอาผ้าไปทำความสะอาดนะคะ เราก็อาจจะต้องใส่โฟมนิดนึง งานหน้าตู้ก็จะได้ใหม่เนาะ ไม่สกปรกนะคะไม่มีคงไม่มีคราบ เราก็เช็ดให้หมด ถ้าสังเกตนะคะจะเห็นว่าโฟม Catcarwash เนี่ยล้างได้ทุกอย่างเห็นไหมคะเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำยาหลายอย่างเลย ได้ทุกสิ่ง everything นี่ในระหว่างที่เราไอ้นี่นะคะเราก็จะใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวเนาะทำการขัดนะคะ นี่นะคะโฟม Catcarwash ล้างพื้นก็ได้เนาะล้างรถก็ดี ล้างตู้ก็ยังได้อีก อ๋อเริ่มสะอาดแล้ว แต่ยังไม่เพียงพอนะคะมันยังสะอาดได้อีก หลังจากที่เราขัดเรียบร้อยแล้วนะคะสภาพวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราก็จะฉีดค่ะ จะเห็นว่าคราบสกปรกออกง่ายมากนะคะ นี่เราก็ฉีดไปเลย เพราะว่าโฟมแห่ง Catcarwash นะคะเขาจะจับให้นี่ หลังจากที่เราล้างพื้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาผ้าเนาะที่เราซักไว้ตั้งแต่ทีแรก แต่ว่าเราก็เช็ดให้เรียบร้อย ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการดูแล shop เนาะเราก็เก็บตากผ้าให้เรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ค่ะ ในการดูแล shop นี่นะคะก็จบ one day vlog ของชานะคะ ในวันนี้ในการทำความสะอาด shop เนาะก็อย่างที่เห็นเลยเจ้าของ shop นะคะ หรือว่าการที่เราจะจ้างคนดูแลก็จะมีหน้าที่ตามนี้เลยนะคะ เข้ามาตรวจความเรียบร้อยของระบบใช่ไหมคะ แล้วก็ล้างพื้นทำความสะอาด ก็นี่คือหน้าที่หลักๆของเจ้าของ shop นะคะ แล้วที่สำคัญก็คือเก็บเงินค่ะ นับเงินว่าแล้วชาก็ไปนับเงินต่อดีกว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนค่ะ